เฝ้าสวนยางเฝ้าวิญญาณ ช่วงต้นฤดูฝนมนัสชายวัยกลางคนผู้เพิ่งตกงานจากโรงงานตัดเย็บเสื้อผ้าในเมืองใหญ่จำต้องกลับมาอยู่กับญาติห่างๆที่หมู่บ้านกลางป่าแห่งหนึ่งในภาคใต้ด้วยความที่ไม่มีทางเลือกเขายอมรับงานรับจ้างเฝ้าสวนยางพาราที่อยู่ลึกเข้าไปในป่าราว10 กิโลเมตรจากตัวหมู่บ้าน เจ้าของสวนบอกเขาว่าต้องการคนคอยดูแลสวนช่วงกลางคืนเพราะก่อนหน้านี้ยังถูกขโมยไปหลายรอบมนัสตกลงทันทีเมื่อเห็นค่าแรงดีเกินคาด สวนยางนั้นเงียบสงัดล้อมรอบด้วยต้นยางสูงเรียงเป็นแถบเวลากลางคืนแสงไฟจากตะเกียงน้ำมันที่เขาจุดไว้ไม่อาจส่องพ้นเงาไม้ที่สลับซับซ้อนแต่สิ่งที่ทำให้เขาเริ่มรู้สึกแปลกใจคือคำเตือนจากชาวบ้าน เคยมีคดีคนโดนเผานั่งยางที่นี่หลายคนตำรวจยังไม่เคยจับใครได้คิดดีๆก่อนอยู่ยามกลางคืนนะพี่ มนัสหัวเราะข่มความกลัวคิดว่าแค่เรื่องหลอกเด็ก คืนแรกผ่านไปเงียบสงบแต่คืนที่สองขณะเขานั่งหลับอยู่ในเพิงไม้เล็กๆกลางสวนเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากด้านหลังลมเย็นวูบผ่านต้นคอ ใครนะเขาถามเสียงสั่นแต่ไม่มีคำตอบ และเขาก็ได้ยินเสียงแปลกประหลาดเหมือนเสียงเนื้อไม่ปนเสียงหวีดร้องแผ่วเบาอา ช่วยด้วยเสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆราวกับมาจากทุกทิศ มนัสรีบคว้าไฟฉายกวาดไปรอบๆแต่กลับไม่พบใครทว่าเขาสังเกตเห็นคราบดำคล้ายยังไม่เกาะตามต้นไม้หลายต้นและกลิ่นเหม็นไม่คละคลุ้งจนคลื่นไส้ คืนนั้นเขาแทบไม่ได้นอนและรุ่งเช้าก็กลับไปถามเจ้าของสวนเจ้าของสวนเพียงนิ่งเงียบแล้วบอกว่า มันเป็นกรรมของที่นี่สมัยก่อนมีคนถูกเอามาเผานั่งยางซ้ำๆเพื่ออำพรางคดีตอนนี้ไม่มีใครกล้าเข้าเวลากลางคืนยกเว้นคนที่ไม่รู้อย่างนาย มนัสอยากลาออกแต่ไม่กล้าเขาจำเป็นต้องใช้เงินจึงกัดฟันอยู่ต่อ คืนต่อมาเสียงหวีดร้องดังกว่าเดิมตามด้วยภาพเงาคนไม่เกรียมเดินผ่านระหว่างต้นยางร่างหนึ่งยืนจ้องเขาอยู่ในความมืดดวงตาแดงฉานสะเก็ดไฟลุกวาบบนไหล่ คืนความจริงมาวิญญาณกระซิบแผ่วพวกมันฆ่าพวกข้าแล้วฝังไว้ใต้ต้นยาง มนัสเริ่มคลั่งเขาขุดใต้ต้นยางต้นหนึ่งด้วยมือเปล่าแล้วพบเศษกระดูกไม่เกรียมกับเสื้อผ้าเก่าขาดวิ่นตำรวจถูกแจ้งและมาขุดเพิ่มพบซากศพอีกหลายราย เมื่อความจริงถูกเปิดเผยวิญญาณก็สงบลงแต่มนัสไม่เคยหายจากอาการหวาดผวาอีกเลย เพราะในคืนสุดท้ายที่เขาเฝ้าสวนวิญญาณตนนั้นกระซิบคำสุดท้าย ยังมีอีกหลายศพที่ไม่มีใครเห็นเราจะกลับมา มนัสฝืนอยู่เฝ้าสวนต่ออีกคืนทั้งที่ในใจไม่อยากแม้แต่จะเหยียบเข้ามาแต่เสียงครวญครางความเย็นยะเยือกและภาพคนไม่เกรียมในคืนก่อนยังคงตามหลอกหลอนเขาแม้ในยามกลางวัน คืนนั้นท้องฟ้ามืดสนิทไร้ดาวลมเงียบงันผิดปกติตะเกียงที่เขาจุดไว้เริ่มสั่นไหวโดยไม่มีลม จากนั้นเสียงยางหยดลงถังแหมแหมแหม ก็ดังขึ้นรัวผิดธรรมชาติราวกับใครมาเร่งให้ยางไหลเร็วขึ้นและเสียงฝีเท้าก็เริ่มวนรอบเพิงไม้ไม่ใช่คู่เดียวแต่หลายคู่ชัดเจนว่าไม่ใช่สัตว์ มนัสนิ่งฟังพยายามไม่ขยับแต่แล้วเสียงขูดบางอย่างก็ดังขึ้นจากด้านหลังแกรกแกรกแกรก เขาหันขวับบนพื้นไม้ที่เขานั่งมีรอยไม่ดำลากยาวเหมือนมีใครเอาเหล็กร้อนขูดเข้าไม้และรอยนั้นลากเป็นตัวหนังสือทีละตัว พวกข้าไม่ใช่คนเดียว จู่ๆเสียงหัวเราะเบาๆดังมาจากต้นยางทุกต้นพร้อมกันกลายเป็นเสียงแหลมซ้อนกันนับสิบเสียงหญิงเสียงชายเสียงเด็กปนกันไปหมดแล้วก็มีเสียงบางอย่างตกลงจากต้นไม้ตุบ หลังจากคืนก่อนมนัสตั้งใจแน่วแน่ว่าจะไม่กลับไปเหยียบสวนยางอีกแม้แต่ก้าวเดียวแต่แล้วเจ้าของสวนกลับมาหาเขาถึงบ้านพร้อมเงินค่าจ้างที่มากกว่าหลายเท่าและพาปื๊ดลูกชายวัย20ต้นๆมาด้วย เอ็งไม่ต้องกลัวหรอก มื้อนี้ให้ลูกชายข้าอยู่เป็นเพื่อนเจ้าของสวนบอกด้วยรอยยิ้มแปลกๆที่มนัสไม่เคยเห็นมาก่อน เมื่อถึงสวนปื๊ดเอาแต่จุดบุหรี่สูบพ่นควันใส่หน้าไม้แล้วหัวเราะไอ้ผีบ้าถ้ากล้าก็มาสิกูไม่กลัวพวกมึงหรอก มนัสสะดุ้งใจเริ่มไม่ดีเขาแอบสังเกตเห็นรอยสักที่ข้อแขนของปื๊ดเป็นสัญลักษณ์รูปไฟกับมีดเหมือนรอยที่เขาเคยเห็นจากภาพข่าวคดีเผานั่งยางเมื่อหลายปีก่อน เวลาดึกเสียงยังหยดหายไปเหลือแต่เสียงลมหวิวกับความเงียบอึดอัดมนัสลุกไปปัสสาวะหลังต้นยางและนั่นเองเขาเห็นเงาคนไม่เกรียมสามสี่ตนยืนรายล้อมปื๊ดที่ยังนั่งอยู่คนเดียว เขารีบวิ่งกลับไปแต่สายไปแล้วไฟตะเกียงดับพรึบแล้วเสียงกรีดร้องของปื๊ดก็ดังสะท้อนป่า อากกกอย่ามายุ่งกับกูกูแค่ทำตามคำสั่งพ่อมันไม่ใช่กูคนเดียว เสียงเนื้อไม่ดัง สู้ ตามมาด้วยกลิ่นเหม็นไม่คลุ้งท่วนส่วนมนัสหมอบอยู่ในเงามืดมองเห็นเพียงเงาดำกลุ่มหนึ่งล้อมร่างปื๊ดไว้ก่อนที่ร่างนั้นจะลุกเป็นไฟทั้งเป็นและเงาทั้งหมดค่อยๆหายไปในต้นยาง รุ่งเช้าร่างของปื๊ดเหลือเพียงกองเถ้าถ่านตรงกลางสวนตำรวจมาถึงไม่มีแม้แต่ร่องรอยต่อสู้ใดๆตำรวจสรุปว่าปี้คงเมาและทำตะเกียงน้ำมันล้มจนเกิดไฟไหม้ร่างจนเสียชีวิต มนัสบอกทุกอย่างที่เห็นแต่ไม่มีใครเชื่อเจ้าของสวนปฏิเสธไม่รู้อะไรทั้งสิ้นเขาไม่พูดอะไรนอกจากลูกมันทำไปเองข้าไม่เกี่ยว แต่คืนนั้นมนัสฝันว่าได้ยินเสียงกระซิบสุดท้ายจากใต้ดินใต้ต้นยาง เจ้าของสวนยังไม่ตายมันเป็นรายต่อไป แต่มนัสลาออกจากงานเฝ้าสวนและออกจากพื้นที่ไม่อยากรับรู้อะไรอีกต่อไป